สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ แปดสิบเก้า นะฮะ ใน แปดสิบเก้า ในมัทธิวบทที่ เก้า ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก นะมัทธิวบทที่ เก้า ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก นะมี สอง เรื่องที่อยู่ในตอนนี้ก็คือเรื่องแรก เรื่องที่หญิงโลหิตตก นะไปแตะ เสื้อ เอาง่ายๆแล้วแตะเสื้อของพระเยซูแล้วก็หายจากโรค เรื่องที่สองก็คือบุตร บุตรสาวของนายธรรมนายธรรมศาลานะซึ่งบางฉบับใช้ใช้ชื่อว่ายายรัส นะหายจากการเจ็บป่วยนะสองเรื่องอยู่ในตอนเดียวกันนะสิ่งที่เราเรียนรู้จากสองเรื่องนี้ก็คือว่าโอเคเรื่องเรื่องแรกเรื่องของหญิง หญิงโลหิตตกเนี่ย บทเรียนที่เราได้รับอย่างหนึ่งก็คือว่าหญิงคนนี้พยายามที่จะเข้าไปหาพระเยซู นะครับโดยความเป็นหญิงโลหิตตกนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นมลทิน นะครับและสิ่งที่ส่งผลจากการเป็นมลทินก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าจะมีแต่คนรังเกียจ เฮ้ยอย่ามาใกล้ตัวฉันอย่ามาใกล้ตัวฉันอะไรประมาณนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าใครที่ไปแตะต้องนางก็จะกลายเป็นคนที่มีมลทินด้วยเหมือนกัน นะก็จะต้องชำระตัวจนถึงเวลาเย็นก็คือเท่ากับว่า วันนั้นนะไม่ต้องทำอะไรเลยไป ไปไปปิดตัวอยู่คนเดียวเลยนะจนกว่าจะเวลาเย็นแล้วก็ค่อยมาเริ่มต้นชีวิตในอีกวันหนึ่งนะครับนั่นคือสภาพที่ที่นางเผชิญแต่ว่า ข้อจำกัดของนางนะข้อจำกัดของนางก็ไม่ได้เป็นเป็นเหตุที่จะทำให้นาง ไม่กล้าเข้าไปหาพระองค์ นะพระพีร์บันทึกว่าพระพีร์บันทึกว่า เอ่อ อะไรนะแค่เข้าไปแอบนะเขาเรียกว่าแอบมาข้างหลัง นะจริงๆแอบมาข้างหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้คนข้างๆเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะ อารมณ์ประมาณตอนนี้จะเป็นคนที่ติดโควิดอ่ะ เฮ้ยคนติดโควิดมาก็กระเจิงสิครับ <laughs> ก็กระเจิง นะครับเอ่อก็ตัวใครตัวมันนะไม่ไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้ เลยนึกภาพไม่ออกว่าไอ้คนที่อยู่ข้างๆพระองค์เนี่ยไอ้อยู่ที่ข้างหญิงโลหิตตกเนี่ยเขาจะทำตัวยังไง นะครับแน่นอนที่สุดมีคนเป็นอันมากในเวลานั้นเนี่ยที่จะมาเบียดเสียดกับพระองค์จนสาวกบอกว่าพระองค์คนเต็มเลยเนี่ยพระองค์จะมาบอกทำไมว่าจะพูดทำไมว่าใครมาแตะเสื้อตัวเองใช่ไหม นั่นคือสภาพในเวลานั้นแต่ว่าหญิงเนี่ยก็ไม่สนใจหรอกก็ข้าจะไปสักอย่างข้าจะไปหาพระองค์ข้าจะไปให้พระองค์รักษาข้าจะไป เอ่อเพียงแต่แตะชายเสื้อก็จะหายละ นะครับ นั่นนั่นคือสิ่งที่นางทำนะโอเคในชีวิตนางเนี่ยเราสะท้อนสองอย่างหนึ่งก็คือมีความกล้าที่จะเข้าไปหาพระองค์สองก็คือมีความเชื่อ นะครับชีวิตของเราเรามีความกล้าที่จะไปหาพระองค์มากน้อยแค่ไหน นะครับโอเคมุมหนึ่งเรื่องความกล้าเราอาจจะอาจจะไม่อยู่ในบริบทของเราเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวนี้มันมันไม่ใช่เรื่องของความกล้าละแต่เรื่องของใจที่อยากจะเข้าไปหาพระเจ้า ใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องอาศัยความกล้าอาศัยใจ นะใจที่อยากจะไปหาพระเจ้าใจที่อยากจะไปสัมผัสกับพระเจ้าใจที่อยากจะไปรู้จักกับพระเจ้าเรามีหรือเปล่า นะอย่างที่สองก็คือว่าเรามีความเชื่อเหมือนหญิงคนนี้ไหมแล้วก็ความเชื่อเนี่ยมันก็ส่งผลไปถึง หญิง ลูกลูกสาวด้วยลูกสาวของนายธรรมศาลาที่หายจากโรคที่พระองค์ทรง รักษาโรคนะครับ ในข้อข้อยี่สิบสองบอกว่าฝ่ายพระเยซูทรงเหลียวหลังพระประเนตร ข้อยี่สิบสามนะครับครั้นพระเยซูเสด็จเข้าไปในเรือนนายธรรมศาลาพระประเนตรเห็นก็คือเสียชีวิตแน่นอนแหละสุดท้ายเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเด็กคนนี้แค่หลับไปแล้วก็ จับมือนางแล้วก็ให้นางลุกขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสองเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องในเวลาเดียวกันนะครับเราคงอาจจะให้น้ำหนักหรือให้ความสนใจในเรื่องของหญิงโลหิตตกมากกว่า เพราะว่าโอเคการรักษาโรคการทำให้ผู้หญิง เด็กลูกสาวของธรรมนายธรรมศาลาลุกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่พระองค์กระทำอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ก็คือหญิงโลหิตตกเนี่ย นางมีความมุ่งมั่นที่จะเข้าไปหาพระองค์นางมีความมุ่งมั่นที่จะอยากจะไปพบพระองค์แล้วก็เชื่อว่าพระองค์จะรักษาโรคของเขาได้ และจากความเชื่อที่นางมี จากความเชื่อที่นางมีนางก็สามารถหายจากโรค นะเราต้องเราต้องดูบริบทเราจะนึกภาพว่า หญิงโลหิตตกเป็นยังไง นะเราอาจจะนึกภาพง่ายๆว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกวันเลย อาจจะมีความรู้สึก <laughs> นะแค่แค่แค่ผู้หญิงมีประจำเดือน สองสาม วันเนี่ยก็ก็เป็นผู้หญิงอะไรนะ ถ้าเป็นสามีภรรยาก็เป็นอะไรกัน <laughs> จะเป็นอะไรกัน แต่ว่านี่นี่เป็นตลอดชีวิตนะตลอดชีวิตหลายสิบปีนะครับ นั่นคือสิ่งที่นางได้รับนะครับ ความชื่นใจที่นางได้รับนะเช่นเดียวกันชีวิตเราเนี่ยเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเรา ได้รับชีวิตนิรันดร์ในพระองค์เรามีความชื่นใจเหมือนหญิงเหมือนนางคนนี้หรือเปล่านะเรามีความอันนี้กระตือ รู้สึกตื้นตันใจที่ที่พระองค์รักษาโรคตื้นตันใจที่พระองค์ไถ่เราให้พ้นจากความบาป นะเรามีความรู้สึกเช่นนั้นหรือเปล่า นะให้เรามีความรู้สึกเช่นนั้นที่จะชื่นชมยินดีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับเรา นะขอพระเจ้าอวยพรครับ